และนี่คือคลิป 10 ข้อแตกต่าง
ระหว่างแพทย์กับทันตแพทย์ครับ
เย้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
หลักๆก็จะเรียนเหมือนเป็น basic science ทั่วไป ที่เพิ่มมาก็จะมีเป็นแคลคูลัส
แต่ว่าอะไรคะแพทย์จุฬาเราไม่ต้องเรียนแคลคูลัสค่ะ แพทย์จบใหม่ทั่วไปก็อาจจะเงินเดือนตั้งแต่ 50,000 ถึง 70,000 ให้คำตอบชัดๆว่าสรุปทันตะเนี่ยอยู่เวรไหม
เออ
สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับแอมกับช่อง ammriss เหมือนเดิมนะคะ และ guest หน้าตาคุ้นๆเหมือนคนที่คุณเคยเจอในคลิปที่แล้ว
อืม
ใครยังไม่รู้รีบกดไปดูเลย ก็วันนี้นะคะแอมก็จะมาทำคลิปที่แนะนำเรื่อง 10 ข้อแตกต่างระหว่างอาชีพแพทย์กับทันตแพทย์เนาะยินดีต้อนรับน้องพัดเข้าสู่ช่องเราค่ะวันนี้
ชื่อพันธ์นะครับ เป็นนักศึกษาทันตแพทย์อยู่มหาวิทยาลัยมหิดลชั้นปีที่5ครับผม
ใช่ก็ใกล้จะเรียนจบแล้ว เกือบจะเป็นคุณหมอฟันเต็มตัว คือคิดว่า topic นี้น่ะเป็น topic ที่แบบว่าคนน่าจะคิดกันเยอะ คือตั้งแต่สมัยมัธยมอ่ะพี่ก็มีแบบว่าเรื่องหมอฟันหมอฟันหลายคนเขาอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันต่างกันแค่ไหน แต่ก่อนอื่น <laughs> อีกแล้วในคลิปนี้ก่อนที่เราจะสู่
อีกแล้ว
part เนื้อหากันนะคะเราก็มีเกมมาให้น้องพัดเล่นอีกแล้ว
เกมอีกแล้วเหรอครับโอเค
ใช่ เนื่องจากว่าน้องพัดก็คือเรียนหมอฟันเนาะมีเกมที่เกี่ยวกับ หมอฟันอวัยวะในร่างกายมาให้ทายกัน
อ่าให้เกี่ยวข้องกับเราทั้งสองคน
ใช่เลย และนี่ก็คือเกมทายสำนวนจากอีโมจิค่ะ
เย
ติงติงติ้งติงซึ่งกติกานะคะก็คือว่าเราจะมีภาพอีโมจิมา
อืม
แล้วให้เราทายสำนวนกันเขาก็จะบอกว่าคำนี้กี่พยางค์
โอเค
โดยที่สำนวนนี้มีความพิเศษ เพราะมันจะเป็นแบบว่ามีคำเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเรา
อ่า
สำนวนแรกก็คือ ปากว่าตาขยิบ
อุ๊ย ถูกต้อง
ปากว่าตาขยิบ5
เฮ้ย
พยางค์
เอ้าฟาวดิฟาวดิ
ไม่ได้ โอเคอันนี้เป็นขั้นตอนทดลองเป็น
อันนี้เป็น
ข้อทดลองใช่
ข้อทดลองข้อทดลองโอเค
มาจริงๆและของจริงเราต้องแข่งกัน
อ่าของจริงได้ครับ
มาเลยสำนวนแรกก็คือ
สองสาม
ตัดพยางค์
นกสองหัว
ใช่ทั้งสองหัว
ก็คือไม่มีรูปฟันใช่ไหม
แล้วรูปฟันคืออะไร
อ๋อ อีโมจิอันนี้ไม่อันนี้
เฮ้ย
อันนี้ตกแต่ง
เฮ้ยคือมันอยู่ในรูปไงคือมันอยู่ในรูปนกชอบแปรงฟันนกอะไรแบบ
ข้อ2เลยมา
โอเคอ่ะให้
อันนี้อีโมจิแค่สามตัวนะ
กี่พยางค์
สี่พยางค์
4 พยางค์
อีโมจิสาม
สำนวนที่2ก็คือ
จับปลาสองมือ
หุย เขามาว่ะเขามาแล้วว่ะเรายังแบบมองภาพทางด้านซ้ายอยู่เลยต่อไปสำนวนที่3
เริ่มแล้วเครื่อง โอเค
ไฟเริ่มติดแล้วนะ
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้ว
สี่พยางค์
4 พยางค์
อีกแล้ว
สี่อีโมจิ หนึ่งสองสาม
จับเสือมือเปล่า
อุ้ย
<laughs> หนูหาที่จับ
คือกำลังนึกอยู่ว่าเสืออะไรแบบเสืออยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้อันไม่ใช่แล้วมันมีจับโอเค
ขอสัก20ได้ไหมวันเนี้ยเราอยากแข่งกันไปเรื่อยๆเนาะ
เออขอ 30ไปเลย
<laughs> ไม่ต้องกลับบ้าน
ไม่ต้องกลับบ้านถึง2 ทุ่ม
ต่อไป
สำนวนที่สี่
หกพยางค์
หกพยางค์
สามอีโมจิ
อืม
หนึ่งสองสาม
ตบมือข้างเดียวไม่ดัง
อุ้ย
โอ้โห
ฉันยังแบบอะไรหนึ่งคนหนึ่งเสียงอ่ะ
หนึ่งคน
เลิศนะมาข้อต่อไปเลย กี่พยางค์หกพยางค์
หกพยางค์อีกแล้ว
หนึ่งสองสาม
อ๋อไม่ดูตามมาตาเรือเช
เฮ้ย
ฟ
เก่งจัด
ง่ายจังมียากกว่านี้อีกไหม
โอ้โห เล่นสัก30ข้อ
ข้อสุดท้ายใครตอบถูก
อืม
ได้2 point
อ่ะ <laughs> ก็คือเคยตอบถูกชนะไปเลย
ก็คือชนะเลยโอเค
เราไม่มีกฎกติกาอยู่แล้ว
โอเค โอเค
อีโมจิไม่รวมหมา
อ่ะ
แปดพยางค์
แปดพยางค์เริ่ม
ไก่เห็นตีนเอ้ยนกเห็นไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อะ ไม่ใช่นกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ครับผม ยืนยันคำตอบ
ฉันก็กำลังคิดอยู่
ถูก
นกเออจริงด้วย
นกไหมนก
ใช่ตอนแรกคือเจี๊ยบตอนแรกคือลูกเจี๊ยบ
นก
เก่งมากค่ะและที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะจากการที่ตอบคำถามสุดท้ายถูก
เย
ก็คือน้องพันธุ์นั่นเอง
้
เอออันนี้ก็ชิวๆสนุกสนานขำๆกัน ทีนี้มาถึง10หัวข้อข้อแตกต่าง
เข้าเรื่องแล้วเนาะอ่ะเข้าประเด็น
ใช่เข้าเรื่องเลย มาสู่ด้านแรกกันก่อนด้านที่หนึ่งก็คือเนื้อหาการเรียน คร่าวๆระหว่างด้านของทันตแพทย์แล้วก็แพทย์ของน้องพัดก่อนละกันคร่าวๆสั้น
ครับ ก็เนื้อหาการเรียนก็จะแบ่งเป็นช่วงชั้น pre คลินิกกับคลินิกเนาะก็ช่วงชั้น pre คลินิกก็จะเป็นปี1ถึงปี3ปี1เนี่ยเราก็จะเรียนที่ศาลายาแล้วก็จะเรียนหลักๆก็จะเรียนเหมือนเป็น basic science ทั่วไปก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะที่เพิ่มมาก็จะมีเป็นแคลคูลัสที่เพิ่มพิเศษ
ๆอืม อืมเรียนแคลคูลัสด้วย
ใช่ส่วนพอชั้นปี2ปี3ก็จะได้เข้ามาเรียนในคณะที่
อืม
ซอยโยธีอนุสาวรีย์ครับก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องฟันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
anatomy ฟันโครงสร้างฟันเนาะเกี่ยวกับ physiology เกี่ยวกับการระบบการทำงานในร่างกายเรื่อง pathology การที่เป็นโรคต่างๆโรคในช่องปากระบบปกติเป็นยังไงแล้วการที่เป็นโรคมีลักษณะเป็นยังไงวิธีการรักษาวิธีการตรวจดู
อืม อืม
ขูดหินปูนการทำฟันปลอมอย่างเงี้ยครับเรียนเรื่องการเกิดฟันผุการดูแลช่องปากการแปรงฟันเพราะว่าเราจะต้องเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปสอนคนไข้ในชั้นคลินิกด้วย
อืม ปีสี่นั่นเอง
ใช่
แล้วคลินิกเนี่ยเราได้ทำอะไรเราเรียนอะไรบ้างคร่าวๆก็ได้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการรักษาคนไข้แล้วมันก็จะเป็นเรียนเรื่องการอุดฟันอย่างนี้มันก็จะแบ่งเป็นว่าอุดฟันชนิดไหนใช้วัสดุอะไร
อืม อื
มีเทคนิคการอุดยังไงใช้อุปกรณ์แบบไหนแบบเนี้ยครับแล้วก็การ
ม
manage คนไข้ครับเพราะว่าคนไข้ประเภทนี้เราจะต้อง manage ยังไงแล้วเราจะต้องวางแผนการรักษาของคนไข้ว่าอาจจะแบ่งเป็นมา
อืม
moderate severe คนไข้แต่ละคนก็จะมี factor ที่ต่างกันไปก็จะเรียนตรงนี้แล้วก็ไปปรับใช้ในชั้นคลินิก
อื
ครับ
มอันนี้ก็เป็น6ปีของทางหมอฟันเนาะ
ใช่
ของเราก็เรียกว่าก็อาจจะคล้ายๆกันเนาะถ้าของหมอเนี่ยก็คือเป็น6ปีเหมือนกันแบ่งเป็น3ปีชั้น pre-clinic แล้วก็อีก3ปีที่คลินิกแต่ว่าอะไรคะแพทย์จุฬาเราไม่ต้องเรียนแคลคูลัสค่ะ มันก็เนาะ
ถือว่า
มันก็เนาะ
เป็นสิ่งที่ดี
ไม่ต้องเรียนค่ะก็ไม่มีเรียนเลขนะคะแต่อย่างอื่นก็คล้ายๆกันเลย
อืม
ปี2ขึ้นมาก็จะเรียนเป็นแบบพวก เขาเรียกว่าจะเป็น เนื้อหาทั้งหมดของร่างกายก็ปี2อ่ะจะเรียนความปกติ ของอวัยวะต่างๆแบ่งเป็นตามบล็อกอย่างที่บอกแล้วก็นอกจากนี้ปี2ก็จะมีผ่ากรอสเอ๊ะของพันมีผ่ากรอสไหม
มีเหมือนกันนะของทันตะก็จะเป็นผ่ากอสเหมือนกันก็จะมีอาจารย์ใหญ่เนาะก็อาจารย์ใหญ่หนึ่งคนก็จะมีนักศึกษาหกคน
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ประมาณ6 ถึง 7 คนแล้วแต่กลุ่มก็คือจะเรียนอาจารย์ใหญ่ร่างเดียวกัน
ของเราก็จะเป็นผ่ากรอสในช่วงปี2เหมือนกันแต่ว่าผ่ากรอสเนี่ยก็จะทั่วร่างเลยเนาะก็จะตามออร์แกนอย่างที่บอกไป
อืมอืม อืม
ส่วนปี3เนี่ยก็จะเป็นตามระบบเหมือนอย่างที่บอกไปแต่ว่าจะเป็นความผิดปกติแหละก็คือตัวโรคต่างๆการรักษายาอะไรอย่างงี้เป็นหลัก ส่วนชั้นคลินิกของหมอนะคะก็คือปี4ถึงปี6อันเนี้ยแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างต่างกันเยอะแหละ
อ่า
เพราะว่าปี4ถึงปี6เนี่ยก็คืออย่างหมอเนี่ยก็จะต้องไปวนในโรงพยาบาลแล้ว
อืมเห็นว่าจะต้องมีเหมือนต้องเข้าเวรเฝ้าเวรอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ของน้อง ใช่ใช่ตั้งแต่ปี4พอเราได้ขึ้นไปรักษาคนไข้ไปเรียนรู้อะในโรงพยาบาลใช่ไหมก็ตั้งแต่ระบบการเรียนจะมีตั้งแต่เลคเชอร์หรือนอกจากเลคเชอร์เนาะก็จะเป็นเขาเรียกว่า bedside teaching และอีกอย่างหนึ่งก็คือการอยู่เวร อยู่เวรก็คือต้องเริ่มอยู่ตั้งแต่ปี4แล้วนั่นแหละ
อืมอืม
ใช่ก็ปี4ปี5แล้วปี6ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นหมอเต็มตัวประมาณนั้นที่ยังไม่มีเลขวอยังแบบออกความเห็นได้ไม่100%ประมาณเนี้ยแต่การทำงานก็คือจะค่อนข้างเต็มแบบแทบจะเต็มตัวแล้ว
มีต้องอดหลับอดนอน
โอ้โห
ข้างเยอะไหมครับ
คำถามนี้จุกเหมือนกันนะ ของน้องพัดไม่ต้องเลยเหรอ
ดูงานชุมชนแบบเนี้ยครับที่ต่างจังหวัดแบบนี้เนาะก็อาจจะมีได้ไปดูห้องOR หรือว่าห้อง ER ผ่าตัดแบบนี้มีบ้างแต่ว่าก็จะไม่ได้มีการอยู่เวรเหมือนทางของฝั่งแพทย์
ทีนี้นะคะด้านที่2ละกันก็คือเรื่องของการทำหัตถการต่างๆก็คือการลงมือปฏิบัติกับผู้ป่วยหรือว่าการเรียนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มีมุมแตกต่างกันบ้างไหม
อ่า
ทีนี้เอาของพี่ก่อนละกันของพี่มันไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือเหมือนหลักๆเนาะของทางหมอคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็คือไปโรงพยาบาลต้องโดนอะไรฉีดยา
ได้ ฉีดยาเจาะเลือดอืม
เจาะเลือด ก็ของหมอนะ basic pre-clinic ก็อาจจะเริ่มมีแบบว่าผ่ากรอสซึ่งอันนี้คล้ายๆกัน แล้วก็จะเริ่มมีการฉีดยาเหมือนอย่างปี3ก็ต้องฝึกแบบฉีดยาให้เพื่อนอะไรเงี้ยแบบผัดกันใช่ปี4ถึงปี6เนาะหัตถการที่เราทำบ่อยเลยก็คือการเจาะเลือดเป็นเลือดแดงก็เจาะเลือดเจาะปอดต้องเจาะให้ได้
จับคู่ อ๋อ
เจาะจากข้างหลังอย่างนี้ใช่แต่ถ้าเจาะพลาดก็ปอดแตก
โหยาก โอ้
เครียดปะเออมันก็หัตถการก็มีความแบบนี้เนาะ
ก็จะคล้ายๆของฝั่งแพทย์ที่จะมีจับคู่ทำหัตถการด้วยกันที่มหิดลก็ปี3ก็จะมีให้จับคู่ลองฝึกขูดหินปูน ทีนี้ตอนฝึกช่วงแรกๆเนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ยังไม่ได้คล่องเนาะแบบอาจารย์เขาก็ต้องมาคอยไกด์แบบค่อนข้างเยอะว่าแบบจะต้องวางเครื่องมือยังไงให้มันแบบว่าไม่ทรมานเหงือกเพื่อนแบบเนี้ยพอเราทำกับเพื่อนเราก็แบบ
อืม อืม เออเกรงอ่ะแล้วก็กลัวจะเจ็บอะไรอย่างงี้
เราก็เกรงใช่ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนเจ็บแบบเนี้ยช่วงแรกๆไม่ค่อยเป็นขูดเบาหินปูนมันก็ไม่ออกจนแบบอาจารย์เขาก็ต้องมาแบบช่วยสอนว่ามันจะต้องแบบวางมือแบบนี้แล้วก็ต้องออกแรงอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคลินิกที่ช่วงนั้นก็ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนเราก็ใกล้เข้าไปที่จะรักษาคนไข้แล้วหมายถึงว่าขยับอีก
อืม อืม รักษาคนไข้จริง
step หนึ่งหลังจากที่เราเรียนแต่เลคเชอร์ในห้องแบบนี้มาอันนี้ก็จะเป็นช่วงปี3เนาะพอมาช่วงปี4เนี่ยเราก็เริ่มรับคนไข้จริงๆให้รายชื่อมา4รายชื่ออย่างนี้เราก็ต้องนัดคนไข้โทรนัดเองเขาก็จะให้เบอร์มาแล้วก็จะโทรนัดว่าสวัสดีครับคุณลุงก็ถึงคิวขูดหินปูนถึงคิวอุดฟันก็ให้คุณลุงมาตามวันนี้วันนี้วันนี้เหมือนว่าเราก็ไม่เคยทำเนาะเราก็ถ้าเราเก้งๆกลางๆแบบเนี้ยอาจารย์เขาก็จะมาคอยแนะนำใช่ก่อนที่จะลงคลินิกเราก็ต้องเตรียมตัวความรู้ส่วน
อืม สอนไกด์ให้
skill แล้วก็ไปพัฒนาเอาในการทำลงคลินิกแต่ละครั้งกับอาจารย์
อื ม
เนี่ยครับก็จะได้ทำหมดเลยทั้งปี4ปี5ปี6
ต่อไปด้านที่สามนะคะก็คือเรื่องของความเครียดและความฉุกเฉินละกัน
อืม
อ่า
คือหลายๆคนเนี่ยแบบก่อนที่เข้าเนี่ยอาจจะมองว่าเรียนแพทย์เนี่ยมันจะเครียดกว่าหมอฟันใช่ไหมคิดว่าหมอฟันมันจะสบายๆทำฟันชิลๆสวยๆอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่า
อืม อืมใช่ใช่อ่า อืม ใช่
ไม่จริงนะก็คือมันไม่ได้ชิลอะไรขนาดนั้น
อ่า ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นใช่เพราะว่าการที่เรามาทำคนไข้เนี่ยถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อคนไข้ได้
อืม อืมด้วยความที่มันเป็นหัตถการเนาะมันก็ยังมีความเครียดอยู่บ้าง
ครับ ใช่ อย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีความละเอียด
อืม อืม
มีความเป็นระดับมิลลิเมตรเลย อย่างการอุดฟันเนี่ยบางทีสมมติถ้าคนที่เขาฟันหน้าบิ่นมาเนี่ยครับเขามีความ concern เรื่องความสวยงามมากๆเนี่ย ถ้าเราไปอุดแบบชุยๆหรือว่าอุดแปะๆเนี่ยบางทีเขาแบบไม่ได้สิ่งที่ต้องการหรือว่าไม่พอใจเราก็อาจจะมาโวยตอนหลังได้
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรที่มันเป็นจุดที่มัน critical อ่ะก็จะต้องมีความเตรียมตัวแล้วก็มีความ
อืมต้องเตรียมพร้อมหน่อยเนาะให้พร้อมอ่ะอืม
ใช่ต้องเตรียมพร้อมมันก็อาจจะมีความเครียดในตรงนั้นเวลาถ้าเกิดงานอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้
อืม เข้าใจเลย
ทันตะเนี่ยเวลาฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะสามารถกินยาแก้ปวดหรือว่ากินยาบรรเทาอาการปวดไปก่อนแล้วก็อาจจะต้องมาหาหมอฟันในวันถัดไปแบบนี้ได้ใช่มันก็จะเป็น
อืม ในเวลาอีกทีหนึ่งอ่า
ภาวะฉุกเฉินที่จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคทางระบบหรือว่าถึงชีวิต
มันไม่ได้แบบฉุกเฉินเวอร์ขนาดนั้นที่จะต้องมี
ใช่
ER
ใช่ที่ไม่ฉุกเฉินถึงกับหมอฟันจะต้องอยู่เฝ้ารอเคสที่มันฉุกเฉินมาตอน
อ่า อืมอืมอืม
เที่ยงคืนหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
มาฝั่งแพทย์บ้าง
อืม
ความฉุกเฉินของเราเนี่ยมันก็ สุดพีคสุดปังอยู่แล้วเราก็ตั้งแต่ปี4ถึงปี6เนี้ยเราก็จะมีการวนไปอยู่เวรห้องฉุกเฉิน ER เนาะ
อืม
ความฉุกเฉินมันก็ค่อนข้างเครียดในมุมของหมออะเนาะมันคือ
มันก็มีเคสมาตลอดเนาะ
ใช่เรียกง่ายๆคือมันถึงชีวิตอะต่อที่ด้านที่4นะคะก็คือเรื่องของการสอบ สั้นๆเลยแล้วกันการสอบที่แบบว่าจะจบเป็นหมออะจบเป็นหมอฟันเนี้ยมันต้องสอบอะไรใหญ่ๆบ้าง
อืม ก็หลักๆของการสอบใหญ่ๆของหมอฟันเนี่ยก็จะมี2ครั้งด้วยกันก็คือจะเป็นการสอบแบบประกอบวิชาชีพเนาะ
อืม
ก็จะมี ครั้งที่1ก็คือสอบตอนชั้นปี4
อืม
ก็จะเป็นความรู้พรีคลินิกทั่วไปที่เราได้เรียนมาก็จะมาสอบ เป็นครั้งแรกแบบประกอบครั้งแรกชั้นปี4
อืม อืม
แล้วก็ครั้งที่2แบบประกอบรอบที่2เนี่ยก็จะสอบช่วงปี6แต่ว่าการสอบแบบประกอบครั้งที่2เนี่ยมันก็จะมี
อืม
พิเศษเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็คือจะมีการสอบในเรื่องของตัวกฎหมายเข้ามาด้วยก็จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับทันตกรรมก็จะมี2รอบด้วยกันหลักๆใช่
สองรอบ คล้ายๆกันก็คือของหมอเนี่ยก็การที่จะจบเป็นหมอได้เนาะเหมือนกันเลยใบประกอบวิชาชีพเนาะ NL เนี่ยก็จะมี step 1 2 3ต่างกันตรงนี้ที่มี3 step เนาะ
อืมใช่
step ที่1เนี่ยสอบตอนปี3 ก็จะเป็นความรู้
อืม
pre-clinic basic อะไรทั้งหมดอ่ะโดยส่วนตัวมองว่าในยากสุดเลย
อืม
เนื้อหายากมันเยอะอ่ะส่วนขั้นตอนที่2นะคะ NL 2ก็คือสอบปี5แล้วก็ขั้นที่3นะคะก็คือ NL 3เนี่ยสอบปีที่6นั่นเอง
อืม
ใช่ก็การที่จะเป็นหมอนู่นนี่นั่นมีใบประกอบเนาะก็จะต้องผ่าน3ขั้นตอนนี้ต่อไปนะคะหัวข้อที่5นะคะก็คือเรื่องของการอยู่เวรนั่นเอง
อ่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมากว่า
ใช่
คนที่อยากเข้าทันตะก็แบบไม่อยากอยู่เวรแล้วแพทย์แล้วแบบ มันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ให้คำตอบชัดๆว่าสรุปทันตะเนี่ยอยู่เวรไหม
คุณเนี่ยไม่ต้องอยู่เวรนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าพอไม่ได้เข้าเวรแล้วเนี่ยมันจะสบายๆชิวๆนะครับมันก็จะอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะมีความเครียดในเรื่องการทำงานการทำคนไข้
ส่วนข้อที่6เนี่ยอยากมาพูดถึงต่อเลยละกันก็คือด้านของเรื่องเวลา
เวลา
ทีนี้ขอพูดของหมอก่อนละกันคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นหมอเนี่ยเวลาค่อนข้างน้อยไม่ค่อยมีเวลาใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ความเห็นเลยคือมองว่ามันแล้วแต่ position เช่นถ้าเป็นหมอจบแล้วเป็นแพทย์ใช้ทุนโรงพยาบาลชุมชนทั่วไปอาจจะมีเวลามากขึ้นแต่ถ้าเป็นนิสิตแพทย์รวมถึงแพทย์ใช้ทุนปีที่1เนี่ยอาจจะหนัก
อืม
แล้วแพทย์เฉพาะทางแต่ละสาขาก็อาจจะต่างกันซึ่งมองว่าเรื่องของเวลาณตำแหน่งที่เราผ่านมาเราก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างจริงๆแหละมันก็อาจจะน้อยกว่าอาชีพอื่น ทีนี้อยากรู้ว่าของทันตะเนี่ยก็คืออันหนึ่งไม่มีเวรแน่ๆแหละแต่เรื่องเวลาเนี่ย
อืม
มันชิลขนาดนั้นเลยไหมหรือว่าจริงๆแล้วตอนเรียนเงี้ยช่วงเย็นอาจจะต้องทำเคสอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไงแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่าคือก็จะแบ่งเป็นช่วงที่เรียนกับช่วงที่หลังเรียนจบเนาะ
หลังเรียนจบ
อย่างที่หลายๆคนคิดมาว่าเออทันตะแบบ ตอนเรียนมันสบายกว่าแพทย์หรือเปล่าก็จะต้องขอบอกว่าตอนเรียนเนี่ยไม่จริงเลยใช่ข้อดีก็คือว่าเราจะไม่ต้องเข้าเวรเนาะอันนี้ก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นแต่ว่าเวลาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราจะต้องไปเรียนรู้หรือว่าศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำคนไข้แล้วก็ไหนจะมีการสอบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
ในช่วงเวลาเรียนเนี่ยต้องขอบอกว่าทันตะเนี่ยก็คือหนักพอๆกับของฝั่งแพทย์เลยทีเดียว
อืม
ใช่แต่ว่าหลังเรียนจบไปแล้วเนี่ยก็จะต้องอันนี้ก็คือจะขอบอกตรงๆเลยก็มีความสบายกว่าตอนเรียนค่อนข้างเยอะทันตะจบมาแล้วจะมีความ
อ่า
เหมือนมีความยืดหยุ่น
อืม
ค่อนข้างสูงเนาะสามารถที่จะแบบออกแบบแพลนการทำงานของตัวเองได้ครับประมาณนี้
อืมก็เรียกได้ว่าดีไซน์ได้
อืม
ต่อมานะคะด้านที่7ก็คือเรื่องของว่าเรียนทันตแพทย์เนี่ยสบายกว่าหมอจริงไหม
อืม อืม
จริงๆก็ได้พูดไปหมดแล้วเนาะ
อืมก็ได้พูดไปแล้วข้อเมื่อกี้
ก็ ใช่ก็เป็นรายละเอียดที่เราได้แจกแจงไว้ก็สามารถไปตัดสินใจกันเองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมละกันส่วนด้านที่8ก็คือเรื่องของสังคมก็คือสังคมการเรียนเอาการเรียนแล้วกันเนาะเพราะน้องพัดกำลังอยู่ปี5 จากที่ผ่านมาเนี่ยคืออยากรู้ว่าแบบทันตะเนี่ยเขาสังคมโดยคร่าวจากประสบการณ์ก็ได้เป็นประมาณไหนเช่นแบบเนิร์ดไหมแข่งกันเรียนไหมต้องสู้ขนาดไหนหรือว่าจริงๆก็ชิลๆอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า ครับ อืม อืม อ่าคือก็ต้องบอกว่าเหมือน
อืม
จากที่ของมหาลัยพัฒน์ละกันเนาะ
อืม
ก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าการมาเรียนหมอเนี่ยมันจะต้องมีแต่แบบ พวกเนิร์ดเนิร์ดอ่านแบบ
อืมอ่านหนังสือเยอะๆอืม
หนังสือทั้งวันทั้งคืนแบบว่าความรู้แน่นๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็ต้องขอบอกว่าแบบ
ไม่จริงอืม
ไม่ใช่เลยไม่จริงแบบตรงข้ามเลยก็จะมีหลากหลายสายเลยก็จะมีตั้งแต่สายที่อาจจะมีสายเรียนเป็นปกติเนาะแล้วก็เรียนบ้างเล่นบ้าง
อืม
สายทำกิจกรรมแบบว่าเน้นทำกิจกรรมในคณะหรือว่าอาจจะมีสายปาร์ตี้อันนี้ก็จะมีทันตะเนี่ยบอกว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่ปาร์ตี้เก่ง
อ่า จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยน่าสนใจนะสังคมเขาดูมีอะไรหลากหลายมาก
แล้วของฝั่งแพทย์เป็นไงบ้างครับ
จริงๆเราก็ผ่านการเรียนมานานแล้วเหมือนกันเนาะเออแต่ว่า <laughs> เท่าที่จำความได้ก็คือจริงๆคล้ายๆกันคือไม่ได้แข่งกันเรียนหนึ่งนะของอารุ่นเราแล้วกันไม่ได้แข่งกันเรียนเลยแล้วก็เรียกได้ว่าช่วยกันเรียนด้วยชิลๆเหมือนกัน
อืม อืม
นั่นแหละอันนี้ก็เป็น part สังคมเพราะฉันก็ไม่ได้แบบอุ้ยเนิร์ดอ่านหนังสือเดียวไม่ใช่
ใช่ไม่ได้แบบว่าสังคมแคบขนาดนั้น
ใช่ อ่ะหัวข้อที่8แล้วกันเนาะด้านที่8ก็คือเรื่องของการใช้ทุนแล้วกันอ่ะถ้าด้านของหมอก่อนของหมอเนี่ยณตอนนี้ก็คือต้องเรียนจบปุ๊บใช้ทุน3ปีถ้า ลาออกก่อนหน้านั้นก็จะต้องจ่ายเงิน
อืม
ของทันตะเป็นเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันเลยอย่างถ้าจบแล้วเนี่ยก็จะต้องสมัครใช้ทุนก็อย่างทางของแพทย์เลยก็คือใช้3 ปีด้วยกันแต่ว่าคนไหนที่จะไม่ใช้เนี่ยก็
อืม
เลือกได้แต่ว่าก็ต้องจ่ายเนาะจ่ายเป็นค่าชดเชยการใช้ทุน
อืม เรียกได้ว่าคล้ายๆกัน
อืม
ต่อไปด้านข้อ9แล้วกันก็คือเรื่องของ รายได้คร่าวๆแต่น้องพัดเนี่ยอยู่ปี5ใช่ไหมอาจจะไม่ได้รู้ละเอียดมากคือ
ใช่ อืม
เออแล้วเราตั้งข้อนี้มาทำไมนะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเท่าที่รู้คืออย่างของแพทย์เนี่ยนะคือเงินเดือนเราอ่ะจะแบ่งเป็นหลายหมวดหมู่มาก
อืม
แพทย์จบใหม่ทั่วไปก็อาจจะเงินเดือนตั้งแต่50,000ถึง70,000หรือที่ไกลๆมากๆอาจจะแบบ80,000แล้วแต่ความไกลความอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยก็ปัจจัยเนี้ยมันขึ้นกับปัจจัยหลายอย่าง
อืมอืม
เช่นแบบว่าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นการอยู่เวรมากมาย
อืมใช่ทันตแพทย์เนี่ยเวลาจบไปใช้ทุนใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าไปโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดที่อาจจะ ค่อนข้างห่างจากตัวเมืองหน่อยมันก็จะมีเรื่องค่าฉออะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอืมอืม
ที่มันจะแบบ add เข้ามาจาก base เงินเดือนปกติเนาะอาจจะแบบสมมติถ้า
อืม
base เงินเดือนปกติอาจจะอยู่ที่30,000 40,000แล้วก็จะมีค่าสมมติเรียกเหมือนค่าเบี้ยกันดารแหละเนาะก็จะ
อืม
add เข้ามาตรงนี้อีกอาจจะแล้วแต่ความไกลประมาณ10,000ถึง20,000อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็จะมีเรื่องค่าไม่ทำเวช
อืม อ๋อ อืม
ค่าไม่ทำเวชก็คือเหมือนว่า ถ้าเรา ไม่ได้ไปทำคลินิกข้างนอกอะไรแบบเนี้ยใช่มันก็อาจจะมี
ไม่รับเอกไม่รับคลินิกหรือเอกชน อืม
add ตรงนี้เพิ่มมาอีกประมาณ10,000 แบบเนี้ยครับ
อืม
ใช่
แล้วข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อ10ก็คือ
อ่าข้อสุดท้ายแล้ว
เรื่องของการเรียนต่อเฉพาะทางนั่นเองอยากรู้แค่ว่าความกว้างของการเรียนเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยทันตะมีการเรียนต่ออะไรยังไงบ้างซึ่งของเรามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเอาของทันตะก่อนดีกว่า
อืม อืม การเรียนต่อเฉพาะทางมันก็มีหลายสาขาเนาะก็คือตามแต่ละสถาบันแต่ละมหาลัยที่จะเปิดหลักสูตรเลยก็จะอาจจะเป็นเรื่อง ทำฟันปลอมหรือว่าการอุดฟันทำวีเนียร์อะไรแบบนี้ที่ช่วงนี้กำลังฮิตกันเนาะจัดฟันแบบเนี้ยครับก็จะมีหลายสาขาที่ให้เปิดได้ไปเรียนถ้าคนไหนที่สนใจในด้านไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกเรียนตามความชอบได้เลย
อืมโอเคเออเข้าใจมากขึ้นส่วนด้านของหมอเนาะก็โหการต่อเฉพาะทางมันเยอะมากๆเลยอะสำหรับเรานะมันมีตั้งแต่เขาส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเป็น major minor ก็คือ major เนี่ยจะเป็นแบบวอร์ดหลักสูก็คือสูตินรีเนาะพวกคุณแม่คนท้องหรือเป็นพวกนรีเวชศัลย์ก็คือศัลยกรรมผ่าตัดต่างๆหรือที่ไม่ผ่าตัดด้วย เด็กเด็กก็คือเด็กเคสเด็ก
อืม
med ก็คืออายุรกรรมเป็นแบบโรคทั่วไปเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นวอร์ด major ส่วน minor อ่ะก็คือจะเป็นพวกวอร์ดเริ่มเล็กแล้วก็คือเป็นพวก ENT หูคอจมูก eye ตาอย่างเงี้ยหรือเป็นพวก forensic นิติเวชต่างๆซึ่ง
อืม
อันเนี้ยแล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆอาจจะไปเลือกเรียนสาขาไหนมันมีเยอะมากๆส่วนตัวมองว่าโอ้โหการเรียนต่อค่อนข้างกว้างมาก
อืมแล้วแต่แบบความสนใจของแต่ละคนเนาะ
อืมใช่ เนี่ยแหละค่ะและนี่ก็คือ10ด้านที่แตกต่างกันเนาะระหว่างแพทย์กับทันตแพทย์จะเรียกว่าแตกต่างมากไม่ได้ก็อาจจะมีข้อที่เหมือนกันบ้าง
ใช่มีข้อที่คล้ายๆกันหรือว่าข้อที่แตกต่างกันไปเลยก็มีเนาะก็เป็นเหมือนตัวช่วยในเรื่องการตัดสินใจระหว่างคนที่กำลังลังเลว่าจะเรียนแพทย์หรือทันตแพทย์
อืม อืม ใช่ ใช่มันก็มีความเครียดข้อดีข้อเสียแตกต่างกันก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะก็อยากให้น้องพัดแบบว่าให้กำลังใจน้องๆนิดนึงที่แบบอาจจะยังสับสนหรือว่าแบบตั้งใจจะสมัครสอบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม น้องๆที่แบบว่ากำลังเตรียมตัวสอบหรือว่ากำลังลังเลตัดสินใจว่าจะเลือกเข้าคณะไหนนะครับการเรียนของไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือทันตแพทย์เนี่ยก็ล้วนมีความหนักนะครับก็การสอบเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบททดสอบหรือว่าเป็นด่านด่านหนึ่งที่เราจะเป็นการเตรียมตัวที่จะเข้าไปสู่อีก step หนึ่งที่มันอาจจะมีความ ลำบากมีความอดต้องใช้ความอดทนความพยายามมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นใช่น้องๆแต่คนตอนนี้ที่กำลังแบบอ่านหนังสือเตรียมตัวอยู่เนี่ยก็ขอให้พยายามแบบ
อืม หนักขึ้น
มีความตั้งใจนะครับก็อย่าไปท้อแท้ว่าแบบคณะนี้มันเข้ายากอะไรอย่าไปเพิ่งปิดกั้นโอกาสตัวเองเนาะขอให้ทุกคนพยายามเต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้แล้วก็
อืม
ทุกคนเนี่ยก็จะไม่เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำไปก็หวังว่าทุกคนจะทำตามเป้าหมายได้ที่ตัวเองต้องการครับ
เนี่ยสุดยอด <laughs> ก็เป็นกำลังใจที่ดีมาก
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
เออขออีกมุมหนึ่งก็คือของเราฝากไว้ก็คือถ้าน้องๆคนไหนที่แบบยังลังเลหรืออะไรเงี้ยก็คิดว่าสังคมส่วนใหญ่ก็จะมีเนาะอาชีพที่นิยมแหละแต่ก็จริงๆอยากให้
อืม
น้องๆเปิดกว้างมากขึ้นคือยุคสมัยเนี้ยมันมี Open House มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราศึก่ษาได้เยอะมากเช่นตัวอย่างบล็อกของเราก็มีแบบเนื้อหามากมายให้น้องๆได้ไปย้อนดูใช่ ammriss ให้น้องๆได้ไปเฮ้ยลองดูว่าเฮ้ยเราชอบการทำงานแบบนี้ไหมหรือเราชอบไหมแล้วก็ไปตาม
ใช อืม ใช่ไปติดตามได้ใน Channel ammriss อืม อืม
Open House ต่างๆนะคะเพื่ออยากให้ลองศึกษาดูจริงๆก่อนว่าเฮ้ยแล้วคณะที่เราอยากเข้าเราอยากเข้าจริงไหมและถ้าได้คณะที่เราถูกใจหรือสนใจอาจจะไม่ได้ต้อง 100% ก็ได้แต่คิดว่าเอ้ยเราอันนี้แหละก็ลุยเลยเต็มที่นั่นแหละค่ะก็ Open House ของทันตมหิดล
ใช่ก็ติดตามได้นะครับก็จะมีจัดช่วงเดือนเมษาเนาะเดี๋ยวก็ติดตามทางเพจSmodent MU นะครับพิมพ์หาใน
เดี๋ยวทิ้งไว้
IG ได้ ครับอืม
แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม IG น้องพัดกันด้วย
ได้ครับ
ค่ะก็วันนี้เรียกได้ว่าโอ้โหเข้มข้นมากเลยนะ
เข้มข้นเนื้อหาดุเดือดนะครับ
ดูเดือดมากใช่
ลง detail กันแบบละเอียด
สุด
ใครที่ตัดสินใจอยู่เนี่ยอาจจะแบบกระจ่างเลยทีเดียว
ๆใช่หรือลังเลกว่าเดิม
ลังเลกว่าเดิมอาจจะเป็นไปได้
<laughs> ใช่ก็ขอบคุณน้องพัดมากวันนี้นะคะก็ใครที่อยากเห็นคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะหรืออยากให้ชวนน้องพัดมาคุยเรื่องอะไรอีก
ใช่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้
ก็คอมเมนต์ไว้ได้แต่น้องพัดก็คือไม่มาแล้วนะ
อ่ะ
<laughs> น้องพัดบอกพอแล้ว
มา
โอเค
ถ้ามีใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ก็ถ้าตอบได้ก็จะพยายามไปตอบนะครับ
ใช่โอเคค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนก็เดี๋ยว อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง ammriss ด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แอมกับน้องพัดก็ลาไปก่อน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ